สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แบบว่าหิมะกำลังตก <laughs> สภาพ ก็วันนี้จะลองมาทำคลิป vlog นะคะ vlog หนึ่งวัน ก็วันนี้วันหยุดค่ะทุกคนวันนี้สิริหยุดงานนะคะ วันศุกร์ช่วงนี้ทำงานเอ่อเข้ากะเนาะเข้างานบ่ายสามเลิกเที่ยงคืน ทีนี้ก็เลยวันนี้ว่าจะไปธุระที่ในเมืองนะคะทุกคน คือหนาวมาก จะเอาเอ่อพอดีสั่งของออนไลน์แล้วมันไม่ถูกใจ คือมันใส่ไม่ได้นั่นเอง <laughs> ไม่ดูไม่ดูตัวเองนะคะว่าอ้วน <laughs> คืออ้วนนะคะ แล้วก็ใส่ไซส์ที่สั่งมาแล้วใส่ไม่ได้ ก็เลยจะเอาไปคืนเขานะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปรอรถเมล์แต่เราจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ หิมะกำลังตก เนี่ยค่ะทุกคนหิมะกำลังตกนะคะ แต่คือแบบดีอะไม่มีลมดูในป่าตรงนั้นโอ้ยขาวไปหมดเลย ตอนนี้คือแบบหิมะมันตกแล้วอะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ไม่มีท่าทีว่าจะละลายเลยคือเหมือนมันจะละลายไปวันหนึ่งแต่มันก็ละลายไม่หมดแล้ววันนี้มันก็ตกลงมาอีกนะคะทุกคน ตอนที่หิมะตกนี้ก็แบบศูนย์องศา อากาศศูนย์องศาดู เต็มเสื้อไปหมด วันนี้เราก็แบบพกผ้าห่มมาด้วย เสื้อซื้อเสื้อกันหนาวที่นี่ซื้อแบบยาวๆแบบเป็นผ้าห่มไปเลยนะคะทุกคนคือดีอุ่นนะ อุ่นไปยันยันเอ่อยันเข่าอะค่ะทุกคนอุ้ยหนาว เดี๋ยวเราจะไปในเมืองก่อนนะคะ วันนี้แพลนว่าจะไปในเมือง ไปซื้อของร้านไทยนะคะ แล้วก็จะมาอีก้าที่บ้าน เอาอ่าของที่สั่งอะไปคืน ไปคืนเขานะคะ ก็คือ return นะคะ return to vendor นะคะ แล้วก็ซื้อของที่อีก้านิดนึง แล้วก็กลับบ้านมาทำการบ้านต่อ พรุ่งนี้วันเสาร์เราก็จะต้องทำงานนะคะ แต่ว่ามีทำโอทีช่วงเช้าแปดโมงถึงห้าโมงเย็น ดูดูความหนาว หนาวมาก มีรถด้วยข้างหลังหลบเขาก่อน เขาด่า คือมันตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ หิมะ แล้วมันก็ยังตกตอนเช้าต่อเนื่องค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถเมล์ก่อนนะคะ อุ๊ย เรามาเจอต่างหูค่ะเพื่อนๆ ซื้อไปใส่อ่า ช่วงคริสต์มาสดีกว่าดูสิ เป็นรูปดอกไม้อ่าโบของขวัญ <laughs> คือดี อืม กระเป๋าใส่เหรียญ คือดูน่ารัก รองเท้าเดินในบ้านยูนิคอร์น วิอ๋อ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านไทยนะคะ ที่เวเคอร์ เดี๋ยวเราจะมาหาซื้อผงทำกับข้าว เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าทำกับข้าวแล้วรสชาติ
แม่บ้านสำเร็จรูป
อ่า ไม่กล้ากินอ่ะ <laughs> รสชาติแบบว่า วันนั้นทำหมูไอหมูสเต๊ะลงไป เหมือนลืมใส่เกลือ ไม่มีรสชาติอะไรเลย เดี๋ยวเราก็เลยจะมาซื้อผงทำสเต๊ะของโลโบนะคะทุกคน สั่งแม่ค้าไว้ แม่ค้าก็ลงแบบว่าเพียบเลย นี่นะคะ แม่บ้านมือใหม่นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เทผงลนเอ่อลน <laughs> โยนลงหม้อ คุกคุกคุกใส่หมูเสร็จ ดูเรามาดูของกัน อัปเดตสินค้า
เดี๋ยวหาว่าแม่ค้าบ้านั่งยิ้ม
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ม่วงๆเนี่ย
เออเหมือนแยมของของฟิลิปปินส์
อ๋อ เป็นของฟิลิปปินส์ อันนี้ก็แบบเป็นขายอ่าร้านเอเชียไม่ได้มีแต่ของไทยนะคะทุกคน มีฟิลิปปินส์ มีเวียดนามเหรอพี่ ฟิลิปปินส์เวียดนาม
เวียดนาม
ไทย
เกาหลี
เกาหลี จีน
จีน
นี่ ตอนแรกนึกว่าอ่าผักอบ เผือกอบ พิมรี่พายหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้มันหวาน อันนี้แบบเป็นรวมผลไม้รวมหรือเปล่า เออ นี่น่าสนใจ ตุมตามก็มีนะจ๊ะ ตอนนี้แม่ค้ากำลังติดหนัง เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นพี่เบลล่า อันนี้ก็เป็นมาม่านะจ๊ะทุกคน เต็มเลย มาม่าเผ็ด อืม รสชีส ของแบบว่าเต็มร้านเลย เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกจ้า มาม่าไทยนะจ๊ะเนี่ย นี่ ตุมตามรสนมอันนี้อร่อย อันนี้ขายยังไงอะพี่
อันละสิบจ้ะ
อันละสิบ
ลูกค้าถามไม่มี
อันละสิบ
<laughs>
ข้าวอันนี้กระสอบเท่าไหร่พี่
ข้าวสอบสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ กระสอบละห้าร้อยยี่สิบโลเนาะ
บอกห้าร้อยไปเลย
ยี่สิบโลใช่ไหมพี่เออยี่สิบโล สงสัยไอ้ยื่นข้าวปลาบอกให้ผัวซื้อข้าวสารให้ซะบ่กระสอบนึง <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นโซนซอสต่างๆนะคะทุกคนโอ้ยเยอะมาก คือเข้ามารอบนี้แบบเริ่มจะไม่มีทางเดินแล้ว แกลงของเยอะมากนะคะ
ยังเอาออกมาไม่หมด
มีการบอกยังไม่หมดดีนะเนี่ยเรามาวันศุกร์ของมาทุกวันอะไรนะพี่พฤหัส
พฤหัส
มาวันศุกร์ ของก็เลยเยอะ อันนี้ คุกกี้สับปะรด ห้าสิบเก้าโคน นี่ ช็อปเสร็จแล้วนะคะ นู่น พี่เบลล่า
เปลี่ยนชื่อแล้ว
อันนี้คือพี่เบลล่านะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่จ้ามีสบู่นกแก้วด้วยนะ ก้อนก็จะเล็กลงตามกาลเวลา <laughs> อืมหอม นมคาร์เนชั่นนะคะ ขนมขนมเยอะแยะมากมาย หนาวตอนนี้นะคะก็ออกมาจากร้านไทยแล้วหิมะก็ยัง ตกอย่างต่อเนื่อง <laughs> ได้ของมาเยอะเลยนะคะเป็นพวก อะไรอะ ผงทำอาหารเออ แม่บ้านยุคใหม่นะจ๊ะ ไม่ต้องปรุงเองให้มันยุ่งยาก ซื้อผงเลยสำเร็จรูปดี ตอนนี้เราก็แบบว่า เดินไปขึ้นรถเมล์นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูอีก้านี้เผื่อมีสลัดอุ้ยแต่ไม่ได้เราก็ต้องไปแวะอีก้าแถวบ้านเพราะว่าเราต้องเอา ของไปคืน บ่นคนเดียว คุยคนเดียวนะคะทุกคน อู้บรรยากาศ หนาวมาก ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ คือบรรยากาศข้างนอกหนาวมากนะคะแล้วนี้ก็แบบ ได้ของมาเต็มเลยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะสิริก็มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ หิ้วของพลุงพลังบ้าหอบฟางมากเลยนะคะ ก็วันนี้เราไปตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกตอนนี้ก็แสงหมดแล้วนะคะ ออกจากบ้านแค่สองชั่วโมงเองอะทุกคนประมาณบ่ายโมงกลับมาบ่ายสามพระอาทิตย์ไปแล้วนะคะแสงไปแล้ว <laughs> ก็วันนี้นะคะคลิป vlog หนึ่งวันนะคะในวันหยุดของ Siri in Sweden เป็นยังไงบ้างคะถ้าชอบคลิปนี้สิริฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะขอตัวไปแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย